ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนออ่านกราฟพาราโบลาไม่เป็น ใครกันหนอแอบเล่นเกมออนไลน์ ใครกันหนอยังติดละครเกาหลี
ครับเดี๋ยวชวนเมาส์นะครับนี่เป็นพี่สาวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
น้องแอนตอนเด็กๆเป็นไงบ้างเอ่ย
ตอนเด็กๆนะคะก็ หน้าตานี่โหยอาหมวยเลยค่ะแต่ไม่คิดว่าโตขึ้นมาจะน่ารักขนาดนี้
<laughs> แบบไม่คิดว่าจะโตมาได้ขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> อืมใช่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เลยค่ะแล้ว
อืม แล้วก็ตอนเด็กๆนี่เรียนเก่งตั้งแต่เด็กเลยป่ะครับ
ถ้าถามว่าเรียนเก่งไหมคะก็เขาเป็นคนขยันค่ะทบทวนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม แล้วตอนอยู่บ้านเนี่ยเป็นไงบ้างครับอยู่บ้านนี่เป็นคนยังไงซนไหมดื้อไหม
อยู่บ้าน อืมอยู่บ้านนี่คือเขา friendly นะคะเข้ากับคนได้ทุกคนค่ะเพราะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาทุกคนค่ะ
อื
อืม
ม แล้วมาเข้าโครงการแบรนด์ Admission Reality อันนี้ครอบครัวทราบไหมครับ
อันนี้ตอนแรกก็ไม่ทราบค่ะเพราะว่ามาทราบตอนอีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาได้เข้ารอบแล้วอะค่ะ
อ๋อคือเก็บเงียบเลย
ก็ ใช่ตอนแรกเขาก็คงไม่มั่นใจนะคะแต่พอได้มาก็ทุกคนที่บ้านก็ดีใจค่ะ
อ๋อ
แบบช่วยกันเชียร์ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> ใช
อ๋อช่วยกันโหวตอะไรเงี้ยนะครับ
่
ครับแล้วมีแบบว่าปรึกษาเรื่องการเรียนการสอบเข้ามหาลัยอย่างนี้ไหมครับ
อันนี้มีค่ะเพราะว่าพี่ๆทุกคนเขาก็เข้ามหาลัยกันแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็อีกอย่างต้องบอกว่าเขาเป็นคนเก่งค่ะแบบ เขาเป็นคนที่ขยันนะคะแบบ คอยหาที่เรียนพิเศษที่ดีๆอะไรเงี้ยปกติด้านนี้ของเขาคือเขา ช่วยตัวเองอยู่แล้วแล้วก็คือทางบ้านจะช่วยเสริมด้วยอะค่ะพอมีปัญหาเรื่องแบบเอ็นยังไงโอเน็ตอะไรอย่างเงี้ยสอบยังไง
อืม
GAT PAT อะไรเงี้ยเขาก็มีมาปรึกษาบ้างค่ะอืม
อืมครับแล้วมีเรื่องที่ทำให้แบบภาคภูมิใจอะไรเงี้ยไหมครับ
ภาคภูมิใจอะคะ ก็ส่วนมากเอาถ้าภาคภูมิใจหนูว่าถ้าสำหรับตัวหนูนะคะหนูภาคภูมิใจ ตอนที่วันเกิดค่ะตอนนั้นเขาฝึกเล่นอะไรนะกีตาร์เออหนูว่าหนูเคยได้ยินเขาก็ดีดเล่นๆนะคะแต่วันนั้นเขาเซอร์ไพรส์หนูเขาดีดเพลงอะไรนะ
อืม
Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
อืม <chuckles>
แล้วงี้แบบมีอะไรห่วงในตัวแอนบ้างไหมครับ
ห่วงอะค่ะก็มันเป็นคนซุ่มซ่ามนิดนึง <chuckles> อืมเป็นคนซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อ๋อ <laughs> โกโก้อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ห่วงแล้วแบบอ่านหนังสือดึกอ่านหนัก หักโหมอะไรไหมครับ
อืม ก็เขาแต่ค่ะเขาอ่านหนังสือดึกเหมือนกันค่ะช่วงนี้เห็นเขาแบบตั้งใจตั้งใจมากเออก็จะบอกเขาว่าถ้าไม่ได้ยังไงเราก็มองคณะอื่นไว้บ้างเราอย่าไป เออจริงจังกับ อะไรขนาดนี้มากเพราะเดี๋ยวมันจะกดดันตัวเองไงค่ะ
อืม ก่อนจะจากกันวันนี้ไหนเรามาฝากเพื่อนๆเด็กแอดรุ่นเดียวกันหน่อย
ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะสู้ๆทุกคนค่ะเราก็ต้องมีสติแล้วก็แบบเหมือนกับว่ายังไงอะมีสติในห้องสอบอะค่ะก็คือแบบอาจเวลาเข้าห้องสอบไปอาจจะทำสมาธินิดนึงหาจุดโฟกัสอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำข้อสอบให้เต็มที่ค่ะก็ขอให้สู้ๆทุกคนนะคะ
อืม อันนี้นอกจาก GAT PAT แล้ว PAT อาจจะไม่ทันเนาะ GAT PAT อาจจะไม่ทันอาจจะแบบถึง
ใช่ใช่
อีกรอบหนึ่งหรือไม่ก็สอบโอเน็ตหรือไม่ก็จิตวิชาสามัญเนาะ
อ่ะฮะใช่ค่ะ
ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
แนวสมาธิ
ใช่สมาธิเท่านั้นจริงๆก็คือ อย่าวอกแวกค่ะคือแบบอย่าไปฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณแบบถ้าใครลุกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปฟังนะคะคือแบบโฟกัสกับข้อสอบอย่างเดียว
ไม่โฟกัสก็หลับเลย
กับแล้วก็ ใช่แล้วก็แบบพยายามดูเวลาตลอดค่ะว่าประมาณแบบเอ้ยมันจะแบบเหลือเท่าไหร่แล้วกะเกณฑ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วางแผนแบ่งเวลานะ
ใช่แบบเวลาทำข้อสอบยังไงให้แบบให้มันทันแล้วแบบสามารถที่แบบมาแบบไต่ว่าเอ้ยเราพลาดข้อไหนไปบ้างอะไรเงี้ยได้ ประมาณนั้นนะคะ ใช่ก็ขอให้สู้ๆนะคะเด็กแอด56ทุกคนสู้ๆ